น้องรักทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ที่ติดตามช่องเราด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะฮะ ก็วันนี้นะครับผมจะมาแจกสคริปต์ map Blox Fruits นะ ดู <laughs> ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เลเวลหนึ่งพันห้าสิบห้าแล้วนะครับ ก็ใกล้จะลงดันได้แหละนะครับอืมนะแล้วก็ตอนนี้ผมก็ใช้เวลาเกือบๆหนึ่งวัน เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ว่างฟาร์มนะฮะ แต่ทำไมหน้าจอมันเป็นอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวผมจะมา run สคริปต์กันเลยนะครับ สคริปต์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ กด run ไปเลยนะฮะ ปึ๊บ สำหรับคนที่เอาสคริปต์ไม่เป็นอ่ะ หรือว่ามันให้ขึ้นติดตามอะไรสักอย่างอ่ะ ผมทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับ ที่ใต้คอมเมนต์เนี่ยก็อ่านไว้ดีๆแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นสคริปต์ค่ายใหม่นะครับ แล้วก็เป็น ยู ไอ ที่แบบสวยมากนะครับ นี่นะครับ ยู ไอ สวยนะครับ แล้วก็สังเกตได้แรกๆก็คือจะเปิดฮาคิเกาะให้อัตโนมัตินะครับ โอเค นี่ขึ้นมาแล้วนะครับผม ฟังก์ชันของเขานะครับ จะมี auto farm นะครับผม แล้วก็ตีบอส แล้วก็ auto กดหมัดนะครับ ส่วนนี้คือกดหมัดนะ แล้วก็มี reset ตัวแบบ ฆ่าด้วยนะครับ ก็คือฆ่าตัวเพื่อไปเกาะอื่นนะครับ ก็เปิดไว้เลยนะครับ ผมแนะนำให้เปิดไว้เนาะ ส่วนฟังก์ชันอื่นนะฮะ ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวกทำหมัดนะฮะ นี่เป็นทำหมัด อันนี้เป็นเหมือนจะเป็นพวกอะไรเนี่ย ส่วนตัวนี้กดโค้ดคูณสองนะครับ เหมาะสำหรับทำไก่ตันนะฮะ นี่ก็คือโค้ดคูณสองเลยนะครับ ที่มันเขียนไว้เนี่ย เออ นะครับทุกคน นี่แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเป็นพวกทำดาบนะฮะ ดาบ ยามะนะครับผม แล้วก็ดาบอะไรอ่ะที่เป็นสีขาวอ่ะ ชูชิตะ อ่ะ มันก็เขียนบอกประมาณนี้ แล้วก็มีทำดาบคู่ด้วยนะครับ ตรงนี้นะ เนี่ยดาบคู่ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันทำได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ายังไม่ลองใช้นะ ให้ทุกคนเนี่ยลองมาใช้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไปโลกสามไม่ได้นะ ผมไม่สามารถทำให้ทุกคนได้ดูได้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะมีทำอะไร วี หนึ่ง อ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ ส่วนนี้ก็มี พี วี พี ด้วยนะครับ เราขอไม่ใช้ดีกว่านะ แล้วก็มีทำเผ่า วี สี่ นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีกดผลทางไกลนะครับ ก็คือซื้อผล นะฮะ นี่ อันนี้ซื้อผล อันนี้จะเป็น auto สุ่มผลนะ นี่ ผมกดให้ดูแล้ว นี่คือ auto สุ่มผลนะ อันนี้จะเป็น auto เก็บผลนะ เหมือนจะมีผลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดไปนะฮะ มันจะมีผลเกิดนะครับ พี วี พี มันสามารถดูผลปีศาจได้ด้วยนะ ดูผลปีศาจเกิดได้ด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ดูชื่อ player ได้ด้วยนะ อันนี้เหมือนจะไม่ใช่นะ อ่ะ ผลไฟนะครับทุกคน ผลไฟ นี่เห็นไหม มันว่ามันจะผลให้นะครับ อ่า ฟังก์ชันที่ผมเปิดเนี่ยจะเป็นอันนี้นะครับ ที่เป็นรูปผลไม้ปีศาจเนี่ยนะครับ เนี่ยตรงนี้ นี่นะครับ ก็คือฟังก์ชันว่ามันจะผลนะ ประมาณนี้นะครับ ก็เอาไว้สำหรับคนที่ไม่มี game pass หาผลนะครับ ให้ทุกคนเปิดไว้เลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเก็บผลปีศาจไว้นะครับ คือแบบโอ้โหอย่างเฟี้ยวเลย เท่จัด เท่เท่เท่จะไปจะไปเก็บผลไป เร็วเร็วจะไปจะไป นะ ตอนนี้ผลไฟก็น่าจะเป็นผลที่เกิดแหละนะครับ แล้วไม่มีใครมาเจ็บด้วยนะ พอดีเราเปิดโปรเจอพอดีนะฮะ อ่าเรียบร้อยนะฮะผลฟรีเป็นของเรา <laughs> อ่ะลองเปิดอีกเผื่อมีคนแบบทิ้งผลไว้นะครับที่เราไม่ได้ที่เขาไม่เอานะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น teleport นะครับนี่ teleport teleport ไปเกาะไหนเกาะอะไรได้บ้างก็ไม่แน่ใจนะครับตรงนี้เป็นพวก shop ร้านค้าที่เรายังไม่มีนะมันจะซื้อให้นะเนี่ยประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเปิด auto farm กันเลยนะครับรีวิวมานานแล้วนะฮะก็โอเคครับทุกคนต่อไปเดี๋ยวผมเนี่ยจะมารีวิวระบบ auto farm นะครับคือของผมเนี่ยใช้หมัดคาราเต้ตีแล้วมันไม่ฟาร์มให้นะครับเหมือนหมัดเหมือนมันมาจะ bug นะครับต้องใช้ผลปีศาจแทนเนาะก็เออมันก็น่าจะเป็นแค่หมัดคาราเต้หรือเปล่าที่มันไม่ตีให้นะอ่ะเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับมาเลือกตรงนี้นะครับผมเป็นนี่นะฮะศูนย์จุดอ่าหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกหมัดหรือว่าพวกอาวุธที่เราต้องการฟาร์มอ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบเป็นหมัดให้ดูนะครับมันไม่ตีจริงๆนะครับส่วนนี้ก็เลือกเป็นอันแรกก็ได้นะครับอ่าส่วนนี้ก็เลือกเป็นอันแรกแล้วก็เปิด auto farm ไปอันนี้ผมเลือกเป็นหมัดนะฮะ ก็ตีให้อยู่หรอก็ตีอยู่นี่ โอเคนะครับหมัดก็ฟาร์มได้อยู่นะครับนี่เลย โอ้ยฟาร์มเร็วมากเลยอะ <laughs> ฟาร์มอย่างเร็วเลยทุกคน เออฟาร์มเร็วมาก อันนี้ก็เป็น auto farm ของเขานะครับนี่เลยอย่างเร็ว เดี๋ยวเรามอนเกิดแล้วกันนะครับ นี่นะครับผมนี่เลยฟาร์มอย่างเร็วตัวไอก็สวยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับผม auto farm ของเขาเนาะ นี่นะแป๊บเดียวก็ตายละ ก็ลองฟาร์มเป็นทางด้านของผลปีศาจเพราะว่าผมใช้เป็นผลน้ำแข็งนะครับ มันก็ผลปีศาจน้ำแข็งเนี่ยมันจะมีเป็นเงานะครับผมนี่ ก็สามารถฟาร์มได้เหมือนกัน นี่นะฮะใช้เงาในการตีนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นระบบ auto farm ของเขาแล้วนะครับมันก็จะมีทำอย่างอื่นด้วยนะครับทุกคนก็ลองมาใช้เอาแล้วกันนะครับคลิปนี้พี่ขอตัวไปแล้วนะครับทุกคนโอเคครับ ฟาร์มอย่างเร็วอ่ะ <laughs> สุดจัด